สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม <coughs> ที่วันนี้ ก็มารีวิวนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อของ เพิ่มระบบระบายความร้อนให้กับไมโครเวฟนะครับผมก็ ตอนนี้จะเป็น EP 3 ตอนที่ 3 นะครับ ซึ่งต่อจาก EP 1 นะครับ ตอนที่ 1 ก็คือตอน 1 ก็คือ ทดสอบเรื่องอุณหภูมิ ก่อนติดตั้งระบบ ระบายความร้อนนะครับEP 2 ตอนที่ 2 ก็จะมา ก็คือรีวิวเรื่องของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ติดตั้งแบบไหนยังไงนะครับ ก็คืออยู่ในตอนที่ 2 นะครับ ตอนที่ 3 นี้นะครับ ก็คือ ทดสอบหลังการติดตั้งระบบต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ไมโครเวฟก็ที่ใช้ก็เป็นตัวเดิมตลอดการถ่ายทำนะครับ ตลอดการถ่ายทำนะครับ ก็ประวัติตัวไมโครเวฟตัวนี้ก็คือทบทวนอีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นไมโครเวฟที่ลูกค้าใช้งานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความร้อน สูงนะครับ เครื่องระบายไม่ทันนะครับ ซื้อมาได้ 3 เดือนใช้ ต่อเนื่องนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องหัวนะครับ หัวเสียไปแล้วนะครับ 1 หัวนะครับ ก็ไม่ถึง 3 เดือนนะครับ เครื่องใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพยังใหม่กิ๊กนะครับ วันนี้เราก็เลยต้องหาวิธี เพิ่ม ระบบระบายความร้อนให้กับลูกค้านะครับ ผมก็เพื่อที่จะยืดอายุของเครื่องนั่นเองนะครับ ตอนนี้ประวัติก็คือลูกค้าใช้อบน้ำยางพารานะครับ ลูกค้าใช้อบน้ำยางพารานะครับ ซึ่งบางทีก็การใช้งานคือต่อเนื่องนะครับ เมื่อลูกค้าเจ้าแรกอบเสร็จ เจ้าที่ 2 ต่อเลย เจ้าที่ 3 ต่อเลยนะครับยังไงเครื่องก็นกนะครับ เนื่องจากเวลาเครื่องหยุดทำงานแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ยังค้างอยู่ที่หัวนะครับตามในคลิปที่ 1 นะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นทดลองกันเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือเราตั้ง ค่าต่างๆนะครับ ก็จะตั้งเหมือนกับในตอนที่ 1 นะครับ ก็คือ ความร้อนตรงนี้อยู่ที่ 700 นะครับ อยู่ที่ 700 นะครับ ส่วนเวลาอยู่ที่ 3 นาทีนะครับ ก็ ข้อมูลเดียวกับ ของในตอนที่ 1 เลยนะครับ ทดลองเหมือนกัน เพราะว่าประวัติลูกค้าใช้ฟังก์ชันนี้นะครับผมคือฟังก์ชัน 700 วัตต์ 3 นาที เราก็เลยเอา ตรงนั้นมาเป็นข้อมูลในการทดลองนะครับ ก็คือที่มาที่ไปนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่เราใส่น้ำไว้แล้วนะครับ ปิดเลยปั๊บตั้งเวลานะครับ ส่วนตัว จับเวลาจับอุณหส่วนตัวจับอุณหภูมินะครับ จะหันหน้าไปด้านหลังนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับตั้งเวลาที่3นาทีนะครับ ส่วนตัวจับอุณหภูมิก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ เพื่อที่จะทำไมถึงหันหน้าจอมาทางด้านหลังนะครับเพราะจะให้เห็นการทำงานของพัดลมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ เราตั้งให้พัดลมทำงานที่38องศานะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่34กว่านะครับเดี๋ยวอุณหภูมิก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับ พอถึงระดับ38เขาก็จะทำงานนะครับ จะขึ้นไปเท่าไหร่ก็ช่างนะครับก็จะทำงานจนอุณหภูมิลดลงเหลือ36เขาก็จะหยุดทำงานนะครับผมซึ่งคาบการทำงานในการตั้งที่เราตั้งค่านะครับก็จะห่างกันประมาณ2องศานะครับ ถ้าเราไปตั้ง40ให้ทำงาน40ช่วงหยุดทำงานก็จะอยู่38ประมาณนั้นนะครับ แต่ในเคสนี้เราจะใช้ที่ อุณหภูมิ38นะครับทำงานนะครับแล้วก็36เขาก็จะหยุดทำงานนะครับ นี่นะครับเราก็เลยต้องเอาหันหน้าจอมาทางด้านหลังนะครับหันมา ตรง ด้านหลังนะครับ ปกติแล้วหน้าจอหันไปด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะหันกลับไปด้านหน้านะครับแล้วก็ทำยึดกาว ทำการยึดกาวสองหน้าให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพอว่า ถึง38เขาก็จะเริ่มหมุนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็38กว่าแล้วนะครับ วันนี้38กว่าแล้วก็ จะขึ้นไปเรื่อยนะครับผมขึ้นไปเรื่อย นะครับ ตอนนี้เราจะถ่ายจนถึงอุณหภูมิ ที่ หลังจากที่เครื่องหยุดทำงานแล้วนะครับ เราจะถ่ายจนถึงอุณหภูมิที่ว่านิ่งที่สุดนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ เวลาก็จะใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหยุดการทำงานแล้วนะครับครบ3นาทีนะครับ ครับตอนนี้มาด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ มาด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องความร้อนด้านหลังนะครับว่าอุณหภูมิเขาจะวิ่งขึ้นสูงสุดที่กี่องศานะครับ นี่นะครับก็ ใกล้จะหมดเวลาการทำงานของเครื่องแล้วนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเวลาเรื่องอุณหภูมิที่วิ่งขึ้น เราได้ถ่ายไว้ในตอนที่1บ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูอุณหภูมิ ตรงด้านหลังนะครับว่าตอนนี้มันจะขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ในทริปที่1มันจะขึ้นสูงสุดไปที่ประมาณ63นะครับ63นะครับเขาก็จะนิ่งแล้วก็จะเริ่มวิ่งลงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถ่ายตอนที่ เครื่องหยุดทำงานแล้วหลังจากติดระบบระบายความร้อนแล้วนะครับนี่นะครับ ดูว่าเขาจะวิ่ง ถึงที่ กี่องศานะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าอุณหภูมิก็จะวิ่งอยู่กับที่แล้วก็จะเริ่มวิ่งลดลงนะครับ ให้เปิดประตู เอาน้ำออกเลย นะครับตอนนี้ก็ประมาณ48แล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็คือ ตอนนี้หลังจากติดระบบระบายความร้อนนะครับมันก็จะ วิ่งขึ้นช้ากว่าทริปที่1นะครับเนื่องจากมีพัดลมตัวนี้ทำงานอยู่นะครับ เริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับประมาณ51นะครับนิ่งแล้วนะครับตัวนี้ตัวเลขนิ่งแล้วสังเกตตัวเลของศานะครับ นี่นะครับจะเริ่มนิ่งแล้วก็คือเขาจะเริ่ม ที่จะช้าลงนะครับเวลาที่จะวิ่งขึ้นนะครับตอนนี้รออุณหภูมิที่หัว เริ่มคลายความร้อนนะครับเริ่มคลายความร้อนนี่นะครับ เขาพยายามที่จะขึ้นไปที่51นะครับแล้วก็นิ่งอยู่นะครับ51.1 ตอนนี้นิ่งอยู่แล้วนะครับ นิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับดูว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับตอนนี้นะครับลงแล้วนะครับผมเป็น .8 .9 แล้วนะครับก็คือตอนนี้ อุณหภูมิก็จะวิ่งลงแล้วนะครับ .7 นะครับ นี่นะครับก็คือผลความแตกต่างนะครับที่ ก่อนติดกับหลังติดนะครับก่อนติดตั้งก็คืออุณหภูมิในคลิปที่1นะครับ ตอนนี้ก็ในคลิปที่3นะครับทดสอบหลังการติดตั้งนะครับก็คลิปที่1ก็ประมาณ63นะครับตอนนี้ก็จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ50องศาก็ช่วยเรื่องระบบอุณหภูมิความร้อนไปตั้ง10องศาก็ถือว่าช่วยยืดอายุเครื่องได้นะครับผมกรณีเครื่องใช้งานต่อเนื่องนะครับผมก็โอเคครับผมทิป เพิ่มระบบระบายพัดลมความร้อนนะครับก็ กดไลค์เป็นประโยชน์ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ มีอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมาอัปเดตกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับอุณหภูมิลงแล้วนะครับได้ผล ประการใดยังไงก็ต้อง แชร์กันไปนะครับผมก็เอาไปทดลองทำกันดูได้นะครับไม่ห่วงข้อมูลครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ